สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่องตะลุยเกาะโจรสลัด ยมทูตเลือดโชก คิตสึเนะเหงื่อแตกพลั่กๆเมื่อถูกโอเลี้ยงและถังขยะเปียกปิดฝาจ้องตาไม่กระพริบ เพื่อรอฟังคำตอบที่ค้างคาอยู่ซึ่งมันเองก็ไม่รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงไปยังไงดีเหมือนกัน แม้ชางหลงจะไม่เคยสั่งห้ามไม่ให้มันบอกใครว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอ แต่ชางหลงก็ไม่เคยสั่งให้บอกใครเหมือนกันนี่นา แต่จากการกระทำที่ผ่านมาชองชางหลงทำให้คิตสึเนะรู้ว่ายังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ น้องคิตสึเนะทำไมเงียบไปล่ะ โอเลี้ยงถามเมื่อเห็นคิตสึเนะนิ่งเงียบไป จริงด้วย ตกลงว่าน้องคิตสึเนะเป็นอะไรกับน้องชางหลงหรือ ถังขยะเปียกที่อยากรู้จนเต็มแก่แล้วเหมือนกัน รีบยิงคำถามต่อทันที เอออาไข่ของพี่ถังสวยจังเลยนะขอรับ คิตสึเนะที่กำลังอ้ำอึ้งไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี หันไปเห็นไข่สีโลหะลายก้นหอยที่วางอยู่บนตักของถังขยะเปียกเข้า ก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยอย่างฉับพลันทันที หือ อ๋อไข่นี่นะหรือ มันดูเท่ดีใช่ไหมล่ะ ถังขยะเปียกส่งไข่ของเขาให้คิตสึเนะดู ด้วยความภาคภูมิใจ เท่มากเลยขอรับ แล้วไข่ของพี่โอเลี้ยงล่ะขอรับคงจะเท่ไม่แพ้กันแน่ๆเลย คิตสึเนะได้ทีรีบกล่าวคำเยินยอให้มากๆเข้าไว้ สองหนุ่มจะได้ลืมเรื่องที่คุยกันก่อนหน้านี้ไปเร็วๆแล้วก็ดูเหมือนจะได้ผลเสียด้วย หูหูหูของพี่น่ะฟักไปเรียบร้อยแล้วละ เป็นกระบี่แสงจันทร์นี่ไงเท่ไหม โอเลี้ยงยิ้มร่าส่งกระบี่ที่ปลดมาจากข้างเอวให้คิตสึเนะดู โอ้โหอาวุธระดับพิเศษนี่ขอรับ A-Class สวยจังเลยขอรับพี่โอเลี้ยง คิตสึเนะรับกระบี่แสงจันทร์มาดู แล้วกล่าวชมยกใหญ่จนผู้เป็นเจ้าของยืดอกอย่างภาคภูมิใจ แชะอะ ยังไงไข่ของข้าก็ต้องฟักเร็วๆนี้แน่ แล้วก็ต้องออกมาเป็นอาวุธเท่ๆไม่แพ้กันหรอก ถังขยะเปียกกระแทกเสียงใส่เพื่อนรักด้วยความหมั่นไส้ จริงด้วยขอรับไข่ของพี่ถังต้องฟักออกมาเป็นของเท่สุดยอดแน่นอน คิตสึเนะสนับสนุน หือว่าแต่ไข่ของน้องชางหลงฟักหรือยังล่ะ น่าเสียดายนะที่น้องคิตสึเนะไม่ได้ไปทำภารกิจด้วยกัน ไม่งั้นก็คงได้ไข่มาเหมือนพวกเราแล้ว โอเลี้ยงว่า พอดีข้าติดธุระนะขอรับเลยไปด้วยไม่ได้ส่วนไข่ของนายท่านตอนนี้มันเรื่องแสงสีทองสลับเงิน แล้วก็เต้นเป็นจังหวะช้าๆนะขอรับ คิตสึเนะตอบพลางเอาเจ้าไข่ออกมาให้หนุ่มๆดู โห ไข่ของน้องชางหลงพอดูใกล้ๆแล้วสวยชะมัดเลยแฮะ ว่าแต่ไข่ของน้องชางหลงมาอยู่กับน้องคิตสึเนะได้ไงล่ะ ถังขยะเปียกถาม คิตสึเนะเจอคำถามงานเข้าถึงกับพูดไม่ออก อย่างนี้นี่เอง โอเลี้ยงโพล่งออกมาเสียงดังจนถังขยะเปียกและคิตสึเนะสะดุ้งโหยง อะไรของเองไว้อยู่ก็ทำเสียงดัง ถังขยะเปียกหันไปโวยเพื่อนรัก ก็ข้ารู้แล้วนะสิว่าทำไมน้องคิตสึเนะถึงได้รู้ว่าน้องชางหลงยังไม่ตาย โอเลี้ยงหันไปบอกเพื่อนรักอย่างยินดีที่ไขปริศนาได้กระจ่าง เอ็งรู้แล้วเหรอ รู้ว่ายังไงบอกมาเร็วๆเลย ถังขยะเปียกเร่งส่วนคิตสึเนะมองโอเลี้ยงอย่างไม่อยากจะเชื่อ ดวงตาเบิกโพลงไม่คิดว่าบุคคลตรงหน้าจะสามารถนำเรื่องราวมาประติดประต่อกันได้รวดเร็วอย่างนี้ พร้อมกับร้องขอโทษชางหลงอยู่ภายในใจเป็นการใหญ่ ที่มันเป็นต้นเหตุให้ความลับของผู้เป็นนายรั่วไหล ใช่แล้ว ที่น้องคิตสึเนะรู้ว่าน้องชางหลงยังไม่ตายก็เพราะว่า โอเลี้ยง เพราะว่า ถังขยะเปียกและคิตสึเนะลุ้นกันจนตัวโก่ง เพราะน้องคิตสึเนะเป็นคู่รักของน้องชางหลงยังไงล่ะ โอเลี้ยงประกาศความคิดอันชาญฉลาดของเขาออกมา ทำเอาถังขยะเปียกและคิตสึเนะตะลึงตาค้างแต่จากเหตุผลคนละอย่างกันคิตสึเนะตะลึงเพราะคิดว่าโอเลี้ยงล่วงรู้ความลับของตนเองไปแล้ว จึงเอาแต่ร้องขอโทษชางหลงและโทษตัวเองอยู่ในใจไปหลายตลบแต่สุดท้ายมันก็ต้องตกใจเก้อเพราะที่โอเลี้ยงกล่าวมานั้นมันห่างไกลกันไปคนละโยชน์เลยส่วนถังขยะเปียกก็ตะลึงที่รู้ว่าคิตสึเนะเป็นคู่รักของชางหลง เอ็งมั่วเปล่าเนี่ย ถังขยะเปียกถามเพื่อนรักอย่างไม่แน่ใจ ไม่มั่วหรอกเอ็งดูสิ ถ้าไม่ใช่คู่รักกันน้องคิตสึเนะจะหยิบไข่ของน้องชางหลงออกมาจากกระเป๋าของน้องชางหลงได้ไง มีแต่ผู้เล่นที่เป็นคู่รักกันเท่านั้นแหละที่จะทำแบบนี้ได้ โอเลี้ยงอธิบาย เออเนอะ ถังขยะเปียกเริ่มเห็นด้วยกับคำพูดของเพื่อนรัก แหม ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าพวกนายเป็นคู่รักกัน แบบนี้ซิคอฟรีดก็กินแห้วน่ะสิ ถ้าหมอนั่นรู้เรื่องนี้เข้าละก็ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งแหงเลยว่า โอเลี้ยงแอบแซวเพื่อนซึ่งได้จามไปหลายตลบแล้วโดยที่พวกเขาไม่รู้ คิตสึเนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีที่เรื่องมันเลยเถิดไปขนาดนี้แต่ก็ได้แต่เงียบไว้รอให้ชางหลงมาจัดการเอง เพราะมันพูดแก้ตัวตอนนี้ก็ต้องเจอคำถามเดิมอีก และได้แต่ภาวนาอยู่ในใจว่าอย่าเพิ่งให้ซิคอฟรีดรู้เรื่องนี้เลย ว่าแล้วก็โทรหาซิคอฟรีดดีกว่า ถังขยะเปียกพูดขึ้นทำท่ายกนาฬิกาข้อมือมากดดูรายชื่อ เฮ้ย คิตสึเนะแหกปากร้องลั่นทันที สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาระดับ 70 เตรียมจู่โจม เสียงจากระบบทำให้ชางหลงที่กำลังบินอยู่กับครอบครัวเหยี่ยวเวหาเพลินเพลินสะดุ้ง มองซ้ายมองขวาด้วยความตกใจทันที สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชา มีลักษณะเหมือนกับงูเห่ามีเกล็ดสีเขียวเข้มเกือบดำมันวาว ขนาดความยาวเกือบ 50 เมตร มีปีกสีดำแบบค้างคาวขนาดใหญ่บินตรงมาทางครอบครัวของเหยี่ยวเวหาอย่างหิวกระหาย ชางหลงตกใจแทบสิ้นสติเมื่อพบว่าตนเองเป็นเหยื่อที่สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาหมายตา และพุ่งเข้าโจมตีอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถจะบินหลบหลีกได้ทัน ปากของมันอ้ากว้างเผยให้เห็นเขี้ยวโค้งยาวดูแหลมคมสีขาวและลิ้นสองแฉกสีชมพูดูน่าสยองขวัญ ชางหลงหลับตาลงรอวาระสุดท้ายของตนเองอย่างไม่เต็มใจเป็นที่สุด แกแวะกอกบ พ่อนกร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเมื่อชางหลงลืมตาขึ้นดูเธอก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะพ่อนกเอาตัวเองเข้ามาขวางการโจมตีของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาทำให้มันถูกกัดเข้าที่ปีกขวาอย่างแรงจนเลือดไหลโชกแถมยังถูกพิษจากคมเขี้ยวนั้นอีกด้วย พ่อนกหันมามองชางหลงด้วยสายตาที่อ่อนโยนไม่น่าเชื่อว่าสัตว์อสูรตัวนี้มันคิดว่าเธอเป็นลูกของมันจริงๆและยอมเสี่ยงชีวิตเข้าปกป้องจากนั้นร่างของมันก็ร่วงหล่นลงไปจากท้องฟ้าโดยมีลูกๆของมันบินตามไปพร้อมทั้งส่งเสียงร้องเรียกให้ชางหลงตามไปด้วย แกแวะก็ไม่ยมกไปเสียหมามีจะสู้กับมันเองแม่นกร้องสั่งชางหลงแต่ดูเหมือนชางหลงยังคงตะลึงอยู่จนไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้เธอไม่ได้ตะลึงที่ถูกสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาโจมตีอย่างกระทันหันแต่ตะลึงที่พ่อนกเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ต่างหาก สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาอ้าปากเตรียมเข้าจู่โจมเหยื่อที่มันคิดว่ากลัวจนตัวสั่นอีกครั้ง แต่แม่นกก็บินเข้ามาขวางแล้วใช่จะงอยปากที่แหลมคมจิกใส่หัวสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาไปอย่างรุนแรง จนมันต้องถอยไปตั้งหลังเสียไกล แกแวะกอกก แม่นกที่กำลังหันมาไล่ชางหลงอยู่นั้นร้องลั่นด้วยความตกใจ ที่ร่างของมันถูกสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาพุ่งเข้ามารัดเอาไว้จนแน่นอย่างรวดเร็วในขณะที่มันเผลอ ชางหลงสะดุ้งหันไปมองแม่นกที่กำลังถูกสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชารัดอยู่กลางอากาศ ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจอีกครั้ง สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาอ้าปากกว้างเตรียมฝังคมเขี้ยวเข้าไปในร่างของสัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชาอย่างยินดี แต่มันก็ต้องสะดุ้งตกใจสุดขีดเพราะบรรยากาศเย็นเยียบได้แผ่ปกคลุมไปทั่วทุกอณูในร่างกายมัน พร้อมทั้งความรู้สึกราวกับถูกของมีคมตัดผ่านปีกของมันไป สัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชาที่ถูกสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชารัดร่างจนหนาแน่น ก็ดูเหมือนจะตกใจมากเช่นกันที่จู่ๆเบื้องหลังของลูกน้อยที่มันเฝ้าฟูมฟัก มียมทูตที่มีหน้าตาเป็นชายหนุ่มรูปงามแต่ดูเย็นชาราวกับน้ำแข็ง อยู่ในชุดคลุมสีดำขาดวิ่นที่ดูเงางามราวกับผ้าไหมชั้นดีถือเคียวที่ดูแหลมคมไว้ในมือ ผลจากฉายายมทูตการบริสุทธิ์ ด้วยระดับ100ที่ได้มาจากการให้เดวี่จังเข้าประทับร่าง ทำให้ชางหลงฟันปีกของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาขาดสะบั้นลงโดยที่มันแทบไม่รู้ตัวเลย มันร้องโหยหวนเสียงดังลั่นเมื่อปีกของมันขาดกระเด็นเลือดไหลออกมาจากปากแผลร่วงลงสู่พื้นราวกับสายฝน และคลายขอนดหางที่รัดร่างของสัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชาออก สัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชาเมื่อหลุดออกมาจากการรัดของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาได้ มันก็บินไปตั้งหลักไม่ไกลออกไปนักและหันมามองชางหลงราวกับคนแปลกหน้า ที่มันไม่เคยรู้จักมาก่อนชางหลงไม่สนใจสายตาของแม่นกแต่เคลื่อนร่างเข้าหาสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาที่ร่วงลงสู่พื้นเสียงดังสนั่น ต้นไม้ที่รองรับร่างของมันหักโค่นลงจนเป็นที่โล่ง สัตว์อสูรต่างลี้ภัยไปกันตั้งแต่ได้ยินเสียงร้องของสัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชา พ่อนกแล้วพวกมันจึงไม่ถูกลูกหลงในครั้งนี้เข้า แม่นกบินเข้าไปหาพ่อนกที่ตกอยู่ที่พื้นห่างไปไม่ไกลนัก โดยไม่ได้สนใจชางหลงอีกเลย ชางหลงพุ่งร่างลงไปใส่สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาด้วยความเร็วสูง พร้อมกับแทงดาบแห่งจอมราชันในมือเข้าใส่ลำตัวของมันเต็มแรง จนหัวและหางของมันสะบัดขึ้นและดาบแห่งจอมราชันก็ฝังลึกเข้าไปในร่างของมัน รวมถึงเคียวของยมทูตก็ช่วยสร้างบาดแผลร้ายแรงใกล้กับแผลจากดาบของชางหลงด้วย ฟออ สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด มันชูหัวขึ้นสูงเตรียมฉกใส่ชางหลงที่ยืนอยู่บนร่างของมัน ชางหลงต้องรีบกระโดดหลบพร้อมกับโผบินขึ้นไปในอากาศทำให้สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาฉกเข้าร่างของตนเองเต็มๆจนต้องแหกปากร้องลั่นป่าอีกครั้ง คิตสึเนะโอเลี้ยงและถังขยะเปียกสะดุ้งโหยงกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังลั่นป่านั้น ตลอดทางที่เดินพวกเขาเจอสัตว์อสูรวิ่งป่าราบเข้าใส่ จนต้องหาที่หลบภัยกันแทบไม่ทันอยู่หลายที ซึ่งพวกเขาก็พอจะเข้าใจเพราะเสียงร้องของสัตว์อสูรชั้นราชาที่ต่อสู้กันนั้นมันดังน้อยเสียเมื่อไรล่ะ น้องคิตสึเนะแน่ใจนะว่าน้องชางหลงอยู่ทางนั้น โอเลี้ยงถามน้ำเสียงเป็นกังวลเพราะทางที่พวกเขาจะไปนั้นมันมีการต่อสู้ของสัตว์อสูรชั้นราชาอยู่น่ะสิ ขอรับนายท่านอยู่ทางทิศนั้นแน่นอน คิตสึเนะพยักหน้าตอบอย่างมั่นใจ ทำเอาสองหนุ่มหน้าซีดเผือด คิตสึเนะเดินนำหน้าไปเมื่อเห็นสองหนุ่มชะงักก็หันมาเรียก สองหนุ่มที่มีระดับสูงกว่าจึงจำเป็นต้องแสดงสปิริตด้วยการเดินหน้าต่อไป แม้ในใจจะเต้นระทึกราวกับกลองศึกก็ตามที น้องชางหลงไปทำอะไรแถวนั้นว่าเห็นอยู่ว่ามีสัตว์อสูรชั้นราชาสู้กันเสียงดังโครมครามขนาดนี้ ถังขยะเปียกกระซิบเบาๆกับโอเลี้ยง ไม่รู้สิแต่สัตว์อสูรตัวที่สู้กันอาจเป็นตัวที่จับน้องชางหลงไปก็ได้ แล้วมีสัตว์อสูรตัวอื่นมาเจอเข้าเลยแย่งกันไง โอเลี้ยงว่า จะบ้าเหรอ น้องชางหลงถูกจับไปตั้งแต่เมื่อวานนะเฟย ถังขยะเปียกโวย ก็ใช่แต่น้องเขาก็ยังไม่ตายนี่หว่าหลักฐานก็เห็นอยู่ทนโท่นั่นที่น้องคิตสึเนะหอบหิ้วอยู่นั่นไง โอเลี้ยงเถียง ก็ใช่นะหรือว่าน้องชางหลงกำลังสู้อยู่ ถังขยะเปียกว่าเพราะเขาเองก็เคยเห็นชางหลงสู้กับสัตว์อสูรชั้นราชามาแล้ว นั่นสินะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องรีบไปดูแล้ว โอเลี้ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นเพราะชางหลงในโหมดเอาจริงเท่อย่าบอกใคร น้องคิสึเนะไรงอฝีเท้าเถอะ ถังขยะเปียกร้องบอกคิสึเนะที่เดินนำอยู่ข้างหน้า เพราะอยากจะไปดูการต่อสู้ของชางหลงเต็มแก่แล้ว ขอรับ คิสึเนะตอบรับและเร่งฝีเท้านำไปมันอมยิ้มดีใจที่สองคนนี้กำลังชื่นชมนายของมันอยู่ แม้จะไม่ได้ไปยืนฟังใกล้ๆแต่คิสึเนะก็หูดีพอจะได้ยินทุกคำพูดของคนทั้งสอง เหมือนเขามาคุยกันอยู่ข้างๆหูนั่นแหละ สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเมื่อเขี้ยวของมันฝังเข้าไปในร่างของตนเอง มันหันมองชางหลงอย่างเคียดแค้น แล้วพุ่งร่างขึ้นฉกใส่ชางหลงที่บินอยู่เหนือหัวของไปไม่ไกลนักซึ่งเป็นความจงใจของเธอเองเมื่อสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาทะยานเข้าใส่ เธอก็พุ่งร่างเข้าหาปากที่อ้ากว้างนั้นด้วยเหมือนกัน ฉึกกก ดาบแห่งจอมราชันเสียบทะลุศีรษะของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาจนมิดด้าม ร่างมันนิ่งงันแต่ชางหลงรู้ว่ามันยังไม่ตายเธอกระชากดาบออกมาโดยแรงด้วยการใช้เท้าถีบเข้าไปเต็มศีรษะของมัน จนสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชากระเด็นตกลงพื้นเสียงดังสนั่นอีกครั้ง ครอบครัวสัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ ที่สัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาตกลงไปใกล้กับตำแหน่งที่พวกมันอยู่ ชางหลงต้องพุ่งร่างเข้าโจมตีมันอย่างรวดเร็ว โดยไม่รอให้มันได้ตั้งตัวเธอกระหน่ำแทงลงไปยังศีรษะของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาแบบไม่ยั้ง ทุกครั้งที่ชางหลงแทงดาบลงไปยมทูตที่อยู่ด้านหลังเธอก็จะแทงเคียวลงมาทีหนึ่งด้วยเช่นกัน ทำให้ศีรษะของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาเป็นแผลเวอะหวะอย่างรวดเร็ว เลือดของมันสาดกระจายไปทั่วไม่เว้นแม้แต่บนร่างกายของชางหลง ก็เปื้อนไปด้วยเลือดของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาเต็มไปหมดพลังชีวิตของมันลดพรวดพราดลงอย่างรวดเร็ว และสิ้นใจตายไปในที่สุด เสียงร้องโหยหวนของสัตว์อสูรเหยี่ยวเวหาชั้นราชาทำให้ชางหลงหันไปมอง เพราะคิดว่ามันจะเข้าโจมตีเธอเช่นกัน แต่กลับกลายเป็นว่าที่มันร้องนั้นเพราะคู่ของมันกำลังจะตายต่างหาก ชางหลงรีบเข้าไปดูอาการของพ่อนกด้วยความเป็นห่วงแต่กลับถูกครอบครัวของมันขวางเอาไว้ พ่อนกกำลังจะตายในอีกไม่ช้าและเธอก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ทั้งที่มันเสี่ยงตายช่วยชีวิตเธอจนถูกพิษของสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชา ชางหลงเดินถอยห่างออกมาแล้วพบของที่ตกจากสัตว์อสูรอสรพิษเริงลมชั้นราชาหลายอย่างรวมทั้งเงิน เธอเดินเก็บของที่ได้มาอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่ก็ต้องสะดุดตากับกระปุกที่มีผลึกสีเขียวมรกตราวกับอัญมณีอยู่ภายใน เมื่อลองหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามันเป็นผลึกยาถอนพิษที่สามารถถอนพิษ ชางหลงยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่หาหนทางช่วยเหลือพ่อนกได้เธอรีบวิ่งเข้าไปหาพ่อนกทันทีแต่กลับถูกแม่นกฟาดกระเด็นออกมา เธอพยายามจะอธิบายให้แม่นกฟังว่าเธอมียาถอนพิษที่จะช่วยพ่อนกได้ แต่ดูเหมือนภาษานกของเธอจะห่วยแตกมาก เพราะแม่นกไม่ยอมให้ชางหลงเข้าใกล้พ่อนกโดยเด็ดขาด ชางหลงไม่มีทางเลือกเธอหยิบยาถอนพิษออกมาหนึ่งเม็ดแล้วพุ่งร่างเข้าหาปากของพ่อนกอย่างรวดเร็ว ทั้งปีกที่กระพืออย่างเร็วจี้ทั้งทักษะเคลื่อนที่เร็วที่เป็นทักษะติดตัว และทักษะลับล่องนภาถูกใช้อย่างเต็มกำลัง ทำให้ชางหลงสามารถเข้าถึงร่างพ่อนก และยัดยาถอนพิษเข้าปากมันได้สำเร็จ ตูมมอมอ แม่นกที่เห็นชางหลงเข้าใกล้คู่ของมัน มันก็รีบใช้ปีกตบจนชางหลงกระเด็นออกไปไกลหลายเมตร และเตรียมจะพุ่งเข้ามาซ้ำอีกแต่เสียงของพ่อนกที่ร้องดังลั่นมาดึงความสนใจของมันไปเสียก่อน ชางหลงจึงรอดไปแบบ พ่อนกร้องเสียงดังลั่นและกระอักเลือดสีดำออกมาก่อนจะแน่นิ่งไป แม่นกจึงรีบปรี่เข้าไปดูอาการมันทันที แม่นกดูจะโกรธแค้นชางหลงมากเพราะมันคิดว่าชางหลงทำให้คู่ของมันตาย มันพุ่งเข้าโจมตีชางหลงที่กำลังยันตัวลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก เพราะฤทธิ์ขององค์การให้เดวี่จังเข้าประทับร่างเกินเวลา และไม่มีชากุหลาบดำอยู่กับตัวอีกด้วย ทำให้ตอนนี้ชางหลงแทบจะขยับตัวไม่ได้แล้ว แกแวกอ เสียงร้องดังสนั่นของพ่อนกทำให้แม่นกหยุดการโจมตีแล้วหันไปมองพ่อนกที่กำลังลุกขึ้นยืน สภาพร่างกายดีขึ้นมากหลังจากที่พิษในร่างได้ถูกกระอักออกมา มันเดินตรงมาหาชางหลงที่แค่ยืนก็เต็มกลืนแล้วอย่างช้าๆท่ามกลางสายตาของแม่นกและลูกๆของมัน แกแวกอ ขอบใจ พ่อนกว่าชางหลงยิ้มอย่างอ่อนแรงไปให้มัน โดยไม่ได้ตอบอะไรพ่อนกมองชางหลงอย่างพิจารณาอยู่นาน จนในที่สุดมันก็ร้องออกมาว่า แกแวะกอไมยมกไมยมก เจ้าไม่ใช่ลูกของข้าจริงๆด้วย เจ้ามนุษย์น้อย ดวงตาของชางหลงเบิกโพลงเมื่อได้ยินคำนี้ และคิดว่าพ่อนกคงจะฆ่าเธอแน่ๆแล้ว แกแวะกอไมยมกไมยมกไมยมก ตามจริงข้าจะสังหารเจ้าแต่เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้ข้าจะให้ของอย่างหนึ่งเป็นการตอบแทน บอกมาสิว่าเจ้าต้องการอะไร คำกล่าว เสียงร้องนั่นแหละ ของพ่อนกทำให้ชางหลงแปลกใจ และสิ่งที่เธออยากได้ที่สุดไม่รู้ว่ามันจะให้ได้หรือเปล่า ชางหลงชี้นิ้วไปที่เนตรที่อยู่กลางหน้าผากของพ่อนก ทำให้มันมองชางหลงอย่างไม่เข้าใจ หากผู้เล่นคนอื่นๆมีโอกาสแบบนี้แล้วก็ พวกเขาคงจะขออาวุธหรือเครื่องป้องกันดีๆจากพ่อนกแน่ ไม่มีทางที่จะมีใครมาขอลูกแก้วที่ดูไม่มีค่าตรงกลางศีรษะของมันหรอก ถอถุง ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ชางหลงเข้าใจว่าที่พ่อนกอึ้งอยู่นานเป็นเพราะมันไม่ให้ หรืออาจให้ไม่ได้ก็เป็นได้เพราะเธอคิดว่าเนตรทุกดวงนั้นจะต้องสังหารสัตว์อสูรที่ครอบครองมัน ถึงจะได้มา แกแวะกอไมยมกไมยมกไมยมก มนุษย์ประหลาดแทนที่เจ้าจะขอของอย่างอื่นที่มีค่ากว่า เจ้ากลับของดวงเนตรบนหน้าผากของข้าหรือ เจ้าเป็นมนุษย์ประหลาดจริงๆ พ่อนกกล่าวอย่างชอบอกชอบใจ พ่อนกย่างสามขุมเข้าหาชางหลงด้วยแววตาคมกริบ ที่ดูจริงจังมากมันก้มลงมาหาชางหลงดวงตาที่ใหญ่เท่ากับลูกฟุตบอลสีเหลืองอำพันของมันสะกดให้ชางหลงไม่กล้าที่จะขยับเขยื้อนตัวเลยแม้แต่น้อย และไม่เข้าใจการกระทำของมันด้วย ตามจริงมันควรจะห่วงเนตรไม่ใช่หรือ เพราะการสูญเสียเนตรมันหมายถึงการตายของตัวมันเองไม่ใช่หรือ แต่มันกลับก้มหัวลงให้เนตรที่กลางหน้าผากของมันอยู่ระดับสายตาของชางหลงพอดีอย่างง่ายดาย
หลังจากฟังนิยายเสียงเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆค่ะ